คนที่เพิ่งเริ่มคบเริ่มคุยเขาจริงจังกับคุณแค่ไหนขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน The Fool นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม Death นะคะ พลังงานของคนราศีพิจิก The Moon นะคะ พลังงานของคนราศีมีน สองดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ The Magician นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของตัวคุณค่อนข้างชัดเจนว่าน่าจะเคยผ่านเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจมาก่อนนะคะ ผ่านการเลิกลาผ่านความรักที่ผิดหวังมาก่อน ปิดกั้นตัวเองนะคะ แล้วก็อยู่เป็นโสดมาสักพัก มีความกลัว มีความไม่กล้า มีความไม่ค่อยมั่นใจในความรักสักเท่าไหร่นะคะ มีทั้ง The Moon มีทั้ง Death แล้วก็2ดาบนะคะ ปิดกั้นตัวเองมากๆ รักษาเยียวยาหัวใจมาจนเข้มแข็งได้ จนสามารถเริ่มต้นใหม่แล้วก็เปิดใจให้กับใครได้ แต่ก็เปิดไม่สุดนะคะ ในพลังงานของคุณที่ขึ้นมา มีความกลัว มีความไม่กล้า แล้วก็ยังไม่อยากจะเชื่อใจ ไม่อยากจะมั่นใจสักเท่าไหร่ แม้ว่าพยายามที่จะเปิดเผย พยายามที่จะพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมามากๆนะคะ แต่ก็ยังมีความกลัว มีความไม่ไว้วางใจอยู่นั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณกันบ้าง คนที่คุณเพิ่งเริ่มคบเริ่มคุยเพิ่งเปิดใจให้กับเขา เขาจะเป็นใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย หนึ่งดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม อัศวินถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สองเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 10ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ พลังงานของคนคนนี้สวยมากๆนะคะ มาครบทุกธาตุ ธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุน้ำ เป็นคนที่หนักแน่นจริงใจนะคะ รักใครรักจริง พร้อมปกป้อง พร้อมดูแล พร้อมหยุดนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในจิตใจมากๆ เอาจริง เอาจัง ไม่ล้อเล่น ไม่กลัวปัญหา ไม่กลัวอุปสรรค พร้อมจะพิชิตใจ แล้วก็มีเป้าหมายก็คือการสร้างครอบครัว การมองหาคนรัก คนที่รักกันด้วยหัวใจที่แท้จริง ไม่ใช่คนรักใครง่ายๆนะคะ ก่อนจะรักใคร ก่อนจะมอบหัวใจให้กับใคร ก็คือมีการคิดทบทวน พิจารณามากๆนะคะ แล้วก็หากว่ามั่นใจ หากว่าเชื่อมั่นในตัวเองว่าเป็นคนคนนี้เขาก็ทุ่มให้จนสุดเลยนั่นเองนะคะ พลังงานตัวตนของเขาดีมากๆนะคะ เรามาดูกันว่าคนคนนี้นะคะ เขาจริงจังกับคุณมากแค่ไหนนะคะ เขาจริงจังกับคุณมากแค่ไหนนะคะ คนคนนี้คนที่คุณเพิ่งเริ่มคบเริ่มคุยอยู่นะคะ ขอโอกาสให้อภัยนะคะ เห็นอกเห็นใจเนาะ พูดคุยเปิดใจค่อยๆคบ ค่อยๆคุยนะคะ ค่อยๆสนิทสนมกันไป เรียนรู้กันไปนั่นเองนะคะ บางทีคนคนนี้อาจจะมีคนใกล้ตัวคนรอบตัวคุณแนะนำให้คุณทั้งคู่รู้จักกันก็ได้นะคะ รู้จักกันผ่านเพื่อนฝูงหรือว่าอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือค่อยๆเรียนรู้เปิดใจกันนะคะ ค่อยๆสนิทสนมกันไป พัฒนาความรัก ความผูกพันแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ รักด้วยหัวใจที่แท้จริง ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ แล้วก็รักแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะคะ เอาจริงเอาจังมุ่งมั่นตั้งใจ พร้อมจะพิชิตใจคุณ พร้อมจะพิสูจน์ หัวใจของคุณ พร้อมจะพิสูจน์ความรัก ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณ แอบเป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ พลังงานของเขา อู้พลังงานสวยมาก The Empress นะคะ เนื้อคู่คู่โซลเมทนะคะ คนที่ศีลเสมอกัน คนที่รักคุณด้วยหัวใจ พลังงานตัวตนเป็น The Emperor นะคะ พลังงานความจริงจัง ความจริงใจเป็น The Empress ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ พร้อมดูแล พร้อมปกป้อง พร้อมอยู่เคียงข้างคุณ ไม่ปล่อยมือจากคุณ รักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข รักคุณด้วยหัวใจ พร้อมจะประคับประคองกันไป ให้อภัยกันนะคะ ไม่ปล่อยมือจากกัน มุ่งมั่นตั้งใจ พร้อมที่จะพิชิตใจ พร้อมที่จะทลายกำแพงความกลัวที่มีในหัวใจของคุณเลยนะคะ พลังงานของคนคนนี้ตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณอยากรู้มากๆ แล้วก็พลังงานความคิด พลังงานตัวตนของเขาก็สวยมากๆด้วยนะคะ จริงจังมากๆ พร้อมหยุดอยู่ที่คุณ พร้อมปกป้อง พร้อมดูแล พร้อมทลายกำแพงความกลัวที่มีอยู่ในหัวใจคุณในตอนนี้ด้วยนะคะ